ก็สวัสดีกับทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ผมจะมาอ่านมังงะเรื่ององครักษ์สวรรค์นะครับผมในตอนที่ 1 ถึงตอนที่ 3 นะครับผม ส่วนเครดิตผู้แปลผมทิ้งไว้ด้านล่างคลิปเลยนะครับผม ก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราก็ตัดเข้าสู่เนื้อหาคลิปกันเลยครับผม โลกแห่งวิญญาณ ทำไม ครั้งหนึ่งพวกเราเคยร่วมมือกันต่อสู้เพื่อปกป้องโลกวิญญาณแห่งนี้ แต่ทำไมตอนนี้ ทำไมพวกเจ้าถึงทรยศข้า ทำไมน่ะเหรอ ก็เพราะ เจ้านั้นแข็งแกร่งเกินไป เจ้าอาจจะเป็นภัยต่อตำแหน่งของพวกข้าในอนาคตได้ ฉีหยวน คาออส ข้าก็แค่จะผลักดันเจ้าเข้าไปสู่วงจรการเกิดใหม่และทำลายดวงวิญญาณของเจ้า แค่นี้พวกข้าก็สบายใจแล้ว เจ้าจะต้องเกิดใหม่โดยไม่มีที่สิ้นสุดและทุกข์ทรมานจากการทำลายดวงวิญญาณของเจ้า ลาก่อน ฉีหยวนคาออส ข้าจะกลับมาอีกครั้ง เมื่อถึงเวลานั้น ข้าจะกลับมาล้างแค้นพวกเจ้า ข้าจะกลับมาอีกครั้งแน่นอน การเกิดใหม่รอบที่หมื่นของข้า ตอนนี้ในที่สุดข้าก็ตื่นขึ้นมาอย่างสมบูรณ์ ทั้งหมดนี่ก็ต้องขอบคุณหัวใจหงเหมินชิ้นนี้ ที่ทำให้ข้ารอดพ้นจากการทำลายดวงวิญญาณได้ แต่ว่าการกลับชาติมาเกิดของข้าทุกชีวิต ข้านั้นถูกฆ่าตาย แม้แต่ครอบครัวของข้าก็ไม่มีใครเหลือรอด แต่ว่าชีวิตนี้ ฆ่ามัน ทำลายตระกูลตันให้สิ้นซาก ทำลายตระกูลตัน ฆ่ามัน ข้าจะไม่ยอมทำให้มันเกิดขึ้นอีกแล้ว ท่านพ่อ ท่านพ่อ ลูกหยุนไม่ต้องเป็นห่วงพ่อ พี่หยุนท่านออกมาได้อย่างไร พี่หยุนรีบหนีไปเถอะข้าจะถ่วงเวลาให้ท่านเอง หนานกงหยูฉิน หยูฉิน นายน้อยหนีไปเถอะ หนีขึ้นไปอยู่บนภูเขา นายน้อยไปเร็ว นายน้อยหยุน หากว่าท่านยังมีชีวิตอยู่ตระกูลตันก็จะไม่ถูกทำลาย ไอ้พวกตระกูลหลิว ข้าจะเป็นคนสู้กับเจ้าเอง วันนี้จะไม่มีใครหนีไปได้ทั้งนั้น <laughs> ตันหยุน หลิวบอยนี่ หลิว ลูหยาน หากเจ้าคุกเข่าขอความเมตตา ข้าสัญญา ข้าจะให้เจ้าตายอย่างไม่ทรมาน หลิวบอยนี่ แม้ว่าเจ้าจะคุกเข่าขอความเมตตาจากข้า ข้าก็จะทำให้เจ้าตายอย่างทุกข์ทรมาน นายน้อย ฮ่าฮ่าฮ่าตลกเป็นบ้า นี่ตันหยุน แกบ้าหรือเปล่า เจ้ามันเป็นเพียงแค่ขยะ เจ้าจะให้นายท่านของเราไปขอร้องความเมตตาจากเจ้า นี่เจ้ากำลังเล่นตลกอยู่หรือไง เจ้าสมควรแล้วที่ถูกเรียกว่าไอ้ขยะ ฮ่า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 ไอ้ขยะตันหยุน เฮ้ย ตันหยุน ไอ้ขยะตันหยุน เนื่องจากเจ้าไม่อยากที่จะมีชีวิตอยู่แล้ว ข้าจะสนองความต้องการของเจ้าเอง ไม่นะ พี่หยุน ลูกหยุนระวัง ลงนรกไปซะ ตันหยุน อะไรกัน เป็นไปไม่ได้ พี่หยุนชนะ อะไรกัน เป็นไปไม่ได้ นายท่าน ท่านพ่อ นี่ข้าไม่ได้ตาฝาดใช่ไหม ตอนหยุนสามารถจัดการหลิวบอยนี่ได้ในหมัดเดียว หลิวบอยนี่ความแข็งแกร่งของเขาอยู่ที่กำเนิดจิตวิญญาณขั้นที่8เลยนะ เขาทำได้ยังไง พระเจ้า สถานการณ์ทั้งหมดพลิกกลับมาทันที หลิวบอย แม้ว่าเจ้าคิดจะคุกเข่าขอความเมตตาจากข้า แต่มันก็สายไปแล้ว ตอนหยุนแกอย่าเพิ่งดีใจไป ข้ายังไม่แพ้ ท่านไป ไปตัดหัวไอ้เด็กตันหยุนมาให้ข้าที ได้อยู่แล้ว ไปเขียวเฉิน ไปเขียวเฉิน ทำไมต้องเป็นเขา นี่เขาคิดจะทำลายตระกูลตันของข้าจริงๆเหรอ ไปเขียวเฉินเป็นปรมาจารย์และนักเล่มแปรธาตุอันดับหนึ่งของเมืองหวังเย่ เขาน่ะคือคนที่สมบูรณ์แบบอย่างแท้จริง หากไปเขียวเฉินต้องการจะทำลายตระกูลตันจริงๆแล้วก็ ตระกูลตันคงจะหายไปในคืนนี้นี่แหละ ไม่ว่าตันหยุนจะเก่งกาจแค่ไหนก็ตาม แต่ยังไงเขาก็ไม่สามารถต้านทานไปเขียวเฉินได้หรอก ฮ่าฮ่าฮ่าหลิวบอยนี่ เจ้าขอกำลังขอให้ไปเขียวเฉินมาตายเป็นเพื่อนเจ้างั้นเหรอ หืม นี่เจ้าหมายความว่าไง ตันหยุน เจ้าพูดอะไร เจ้ากำลังดูถูกชายชราผู้นี้งั้นหรือ ระวัง หนีเร็ว การก้าวเท้าเพียงครั้งเดียว พลังของเขาช่างน่ากลัวยิ่งนัก ท่านไปในเมืองวังเย่ ไม่เคยมีใครดูถูกท่านเลยนะครับ แต่ไอเด็กคนนี้มันกล้าดูถูกท่าน ท่านไม่ควรปล่อยมันไปนะครับ ใช่แล้วท่านไป ตันหยุนมันอวดดีเกินไปแล้ว ท่านไปช่วยทำให้มันรู้สึกเสียใจที่ได้เกิดมาบนโลกนี้ไปเลยเถอะค่ะ ฮึม ไปเฉียวเฉิน ข้าได้ยินมาว่าเจ้ากำลังมองหาสูตรยาสำหรับการปรับแต่งการกำเนิดจิตวิญญาณอยู่ นี่ใช่เรื่องจริงหรือเปล่า อะไรนะ เจ้ารู้ได้ยังไงว่าข้ากำลังมองหาสูตรยาสำหรับการปรับแต่งการกำเนิดจิตวิญญาณ ฮ่าฮ่าฮ่า ข้าได้ยินมาว่าเจ้าติดอยู่ที่การกำเนิดวิญญาณขั้นสูงสุดจริงมานานกว่า 20 ปีแล้ว และหากไม่มียาสำหรับรักษาการกำเนิดจิตวิญญาณ เจ้าก็ไม่มีทางผ่านพ้นไปได้ และข้าไม่เพียงแต่รู้ว่าเจ้ากำลังมองหาสูตรยาสำหรับการปรับแต่งการก่อกำเนิดจิตวิญญาณ แต่ข้ามีสูตรยาสำหรับการปรับแต่งการกำเนิดจิตวิญญาณที่สมบูรณ์แบบอยู่ยังไงล่ะ ว่าไงนะ ยาก่อเกิดจิตวิญญาณขั้นสมบูรณ์ มันไม่เพียงแต่สามารถเพิ่มพลังของผู้ที่อาณาจักรการกำเนิดจิตวิญญาณได้ แต่มันยังสามารถสร้างเสริมพลังสูงสุดของอาณาจักรกำเนิดจิตวิญญาณได้อีกด้วย สำหรับพวกเรามันเป็นยาที่ล้ำค่ามาก และด้วยยานี้ไม่ว่าจะเป็นใครภายในไม่กี่ปีก็สามารถเข้าสู่อาณาจักรการกำเนิดจิตวิญญาณขั้นสูงสุดได้แล้ว ตันหยุนมีสูตรยาลับนี้ได้ยังไงกัน หรือว่าเขาจะโกหกเพื่อถ่วงเวลาอย่างนั้นหรอ ท่านไปอย่าไปฟังคำพูดของไอ้เด็กเหลือขอนี้เลย ไอ้เด็กนี่มันก็เป็นแค่ขยะ มันจะไปมียาก่อเกิดจิตวิญญาณได้ยังไง มันต้องโกหกท่านอย่างแน่นอน ถูกต้อง ถ้ามันมีสูตรยาการกำเนิดจิตวิญญาณจริงๆแล้วก็ ตระกูลตันก็คงจะครองเมืองหวังเย่ไปนานแล้ว ใช่แล้ว เจ้าขยะ เจ้ากล้าโกหกข้า เจ้าคงจะอยากตายมากสิท่า ไม่นะ พี่หยุน ตาแก่เปิดตาโง่ๆของเจ้าและดูสิ่งที่ข้าแสดงให้เจ้าเห็นว่ามันคืออะไร อะไรกัน ท่านไปท่านเป็นอะไร นี่ ก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับมังงะเรื่ององครักษ์สวรรค์ในตอนที่ 1 ถึงตอนที่ 3 นะครับผม